สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ ก็เป็นรุ่นปืนไขว้นะครับ นี่หน้าตาเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ ออกประมาณปี 2513 นะครับคร่าวๆวิธีแยกบล็อกนะครับ จะแยกบล็อกบางกับบล็อกหนานะครับ ถ้าเป็นบล็อกบางนะด้านหน้าหลวงพ่อแดงนะครับ จะนูนต่ำนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณคำว่าญาณวิลาสนะครับ ตรงนอนเณรนะครับ ของบล็อกบางนะ จะมีหัวแหลมๆออกมาประมาณนี้นะ นี่คร่าวๆนะครับบล็อกบางด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนอนเณรคำว่าญาณวิลาสนะครับ จะมีหัวนะ ถ้าบล็อกหนาจะเป็นเรียบไปเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้าบล็อกบางนะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็จะมีบล็อกหลังขีดกับหลังไม่ขีดนะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ คือหลังไม่ขีดนะ ในยันจะไม่มีเส้นแตกออกมานะครับ ถ้าเป็นบล็อกหลังขีดจะนิยมขวานะครับ จะมีเส้นแตกมานะครับ จากในยันตรงกลางนะครับ ลงมาถึงตรงประมาณตรงปีพศนะครับ นี่เป็นหลังธรรมดานะครับ เป็นแบบนี้นะ จุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติความตึงนะครับ สังเกตลักษณะโค้ดนะครับคร่าวๆหน้าเหรียญนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อแดงนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนนะ ความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะ สังเกตลักษณะของโค้ดนะ โค้ดจะไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เอียงดูนะครับ จะมีเส้นที่เกิดจากการต่อโค้ดนะครับ ภายในโค้ดนะ จะโฟกัสยากนิดนึงต้องขออภัยนะครับจำลักษณะของโค้ดเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ โค้ดจะไม่ผิดเพี้ยนนะ จะเป็นคำว่าแดงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไล่ดูความเรียบตึงรอบๆเหรียญนะครับ ความมีมิติของฟอนต์ตัวอักษรนะ พื้นหลังหลวงพ่อก็จะเรียบตึงนะ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหน้าอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมจะสังเกตบริเวณหูนะ หูจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซ้ายมือนะครับ มีช่องว่างตรงบริเวณคอเหรียญนะครับ ขวามือนะครับขึ้นมา แล้วหูจะต้องกลมเป็นธรรมชาตินะ ไม่มีรอยถอดนะครับ ไม่ยับยุยี่ครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะ นี่ครับ พื้นหลังเรียบตึงนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรตั้งเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ ไล่ดูนะ แรงกระแทกที่เกิดจากการตอกโค้ดนะครับ บริเวณด้านหลังนะจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากตอกด้านหน้าเป็นเนี่ยครับ ตรงคำว่าแดงนะ ตอกปุ๊บนี่ครับ บางเหรียญก็จะเห็นชัดนะครับ เป็นแรงกระแทกนะครับ ในความเข้าใจของผมเป็นธรรมชาติในการสร้างเหรียญนะครับ ช่วยพิจารณาเกแท้ได้นะ นี่ครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรตั้งเป็นเหลี่ยมเป็นสันมีมิติมากนะครับ ที่ปิ้นที่เกิดจากตอนตัดเหรียญนะในความเข้าใจของผมนะนี่ครับ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะ สังเกตตรงหูเหรียญนะ พื้นหลังหูจะเรียบตึงนะครับ ไม่มีรอยถอดนะ ตรงบริเวณรอบๆนี้นะครับ จะไม่มีรอยยับไม่มีรอยจิกนะ มีสันตรงนี้นะครับ เรียบตึงนะครับ จะไม่ยับยุยี่นะ แล้วมีการเจาะทะลุปิ้นๆนะครับ ปิ้นมากปิ้นน้อยควรจะมีนะ ปิ้นเป็นธรรมชาติเนี่ยครับ เอียงดูนะครับ ลักษณะของโลหะที่เจาะทะลุมาด้านหลังนะ ช่วยเป็นจุดพิจารณาได้นะครับสำหรับผมนะ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะ บล็อกบางธรรมดานะครับ ตัวตัดลักษณะประมาณนี้นะ มีฉีกขาดนะครับ ฟันตัดไม่ถี่มากจนเกินไปนะครับ ตรงบริเวณข้างเหรียญนะ มีฉีกขาดแล้วก็มีร่องฟันที่ไม่ถี่มากจนเกินไปนะ มีบ้างๆแบบนี้นะครับ ไล่ดูนะครับ เนี่ยมาด้านก้นเหรียญนะ ตรงบริเวณบ่านะครับ ฝั่งขวามือเรานะครับ จากหน้าเหรียญนะ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะ มีฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะ ไล่ดูนะครับ นี่ครับ มีฉีกขาดนะ ด้านข้างเหรียญนะ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ ฟันตัดไม่ถี่ยิบเกินไปนะครับจำคร่าวๆนะครับ ฟันตัดนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ ดูพิมพ์โดยรวมเป็นหลักด้วยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญปืนไขว้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ออกปี 2513 นะ ก็พี่ท่านใดมีนะครับ เหรียญหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีหลายบล็อกนะ มีหลังขีดหลังไม่ขีด แล้วก็มีบล็อกบางบล็อกหนานะครับ เอาเป็นว่าบล็อกบางนะครับ จะอยู่หลักพันต้นนะ ถ้าเป็นบล็อกหนานะครับ จะอยู่หลักพันกลางถึงพันปลายนะครับ แล้วแต่ความสวยนะ ต้องเป็นบล็อกหนาหลังขีดนะ สวยๆสวยจริง ๆ ถึงหมื่นได้นะครับ พี่ท่านใดมีนะครับ เหรียญหน้าตาประมาณนี้นะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ยินดีรับเช่านะสำหรับหลวงพ่อแดงนะครับ ก็รับเช่าทุกสภาพที่มีมุมนะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะ Line ID @tay5051 นะครับ เต้บางบัวทองนะครับ ขอบคุณครับ